พวกเราคนรักป่านะครับพร้อมแฟนคลับของเรานะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการปลูกป่ากันนะครับผมพี่เก้เคยปลูกป่าไหม
อ๋อไม่เคยครับ
นี่คือครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกในชีวิตครับผม
ครับแล้วพี่ พี่หนุ่ยอ่ะ
เคยครับ
เคยปลูกป่าเคยปลูกต้นไม้อยู่บ้างนะครับ
เคยปลูก
แล้วพี่วิทย์ล่ะครับ
เคย
เคยเหมือนกันนะครับวันนี้เป็นเป็นเป็นโอกาสดีที่ ที่ได้มาก็จะ มาลงแปลงจริงนะครับเราจะปลูก ระยะสองคูณสี่แล้วก็ วิธีการที่จะแบ่งงานกันเนี่ยมันมีงานอะไรบ้างที่จะปลูกป่าได้เร็วและดีนะครับพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นป่าอ้อยนะครับวันนี้เราก็จะมาปลูกป่านะครับมีพันไม้ประมาณสิบกว่าชนิดนะครับไปดูกันว่ามีพันไม้อะไรบ้างครับ Meeting คนรักป่าครั้งที่สองเฮ้
ฉันกลับมาแล้ว กลับบ้านของฉัน และจะสร้างมัน ให้เป็นดังฝันที่เคยวาดไว้ ฉันกลับมาแล้ว จะทำให้ดีดังตั้ง
เดี๋ยวเราจะมา ทำการ ปลูกป่ากันนะครับแต่ขั้นตอนการปลูกป่าของเรานะครับถ้าเกิดว่ามีการบริหารจัดการดีๆนะครับ มันก็จะเสร็จเร็วแล้วก็จะเป็นระบบนะครับ อันแรกนะครับเราก็จะใช้ เชือกนะครับเชือกร้อย ร้อยแบบนี้ครับแล้วก็เอา เชือกสีแดงมัดนะครับโดยใช้แหย่เข้าไปในข้างในจะได้ มันไม่รูดนะครับนะ เส้นเนี้ย เราจะ mark สี่เมตรแล้วก็ท้ายเราก็ mark สี่เมตรเหมือนกันนะครับจากนั้นเราจะมีเชือกขวางทางนี้ครับสองเมตรนะครับเส้นนี้ สองเมตรนะครับสองเมตรทีนี้เราก็จะ mark จุดด้วย ด้วยการทำงานเร็วๆก็คือ ปุ๋ยที่เราทำเองนะครับ สองกรัม สองกำมือนะครับ พอเรา mark นะครับคนคนทำเชือกก็ใช้สามคนนะครับเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งครับพี่ แล้วก็คน mark จุด สองคน คน mark จุดสองคน แล้วก็ ขออีกสองคนเป็นคน เอาต้นไม้วาง เราเข้า mark ปุ๋ยไว้แล้วเนี่ย เราขุดเนี่ย ก็พยายามให้ปุ๋ยมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ขุดลึกลึกไหมดูตุ้มครับชุดเนี้ย คือตุ้มนี้แต่ ต้นไม้บางแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันบางทีตุ้มใหญ่ตุ้มยาวเราก็ต้องเอ่อเลือกที่จะขุดมันนี้ขุดเนี่ยขุด ขุดให้มันเป็นให้มันผสมกันเลยไม่ต้องมาสนใจว่าปุ๋ยมันจะไปไหนมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ทีนี้ก็จะใช้ปุ๋ยใช้ดิน ขุด พอขุดเนี่ยครับ มันจะเป็นตัว วี ถ้าขุดไม่ให้เป็นตัว วี ยิ่งดีแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าถ้าสมมติขุดเป็นตัว วี ก็ได้แต่ถ้าเกิดจะขุดฝีมือหน่อยไม่ให้มันเป็นตัว วี ก็ได้ก็จะดีขึ้นนะครับทีนี้ จะสังเกตว่า พอขุดลงไป ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องลึก นะครับเดี๋ยวพี่ก็ขึ้นก่อนจะพี่สังเกตว่าดินมันชุ่ม หมายความว่า เดือนนี้ มันปลูกได้ เพราะว่า ใต้ดินมันชุ่มแล้วไม่ใช่ว่าสงกรานต์ ช่วงหลังสงกรานต์แล้วฝนตกปลูกเลย ข้างล่างขุดลงไปยังไม่มีไม่มีไม่มีน้ำเลยนะครับ
ไม่มี
ไม่มีความชุ่มชื้นเลย
บ้านฉันอยู่กลางท้องทุ่งนา มีปลา ในน้ำ มีผลไม้ในป่า
เป็นไงครับวันนี้ พอเข้าใจไหมครับวิธีการ มาร์ค
เข้าใจเข้าใจง่ายขึ้น จากที่ฟังจากทฤษฎีแล้วมาลงมือทำ เข้าใจง่าย
ครับ
แล้วก็ การปฏิบัติก็ง่ายขึ้น
ไปย่างไปเลย ย่างไปหาหมองคนว่า มาเข้ามา
สวัสดีครับพี่พิษ เป็นไงบ้างครับความรู้สึกปลูกป่าวันนี้ ดีเนาะ
เออ มันได้ให้เราเรียนรู้เนาะ
ได้ลงมือจริงใช่ไหมพี่
ลงมือจริง
ครับ
ครับ
อืม
ประสบการณ์จริง เดี๋ยวอีกสามปีห้าปีเรามาดู
ปกติแล้วพี่วิทย์นี่ไปทำงานผู้บริหารใช่ไหมครับเนี่ย นี่ครับผู้บริหารลงมือมือเองนี่แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีที่นี่ใช่ไหมครับ ใส่น้ำกิน
พี่น้องเอ้ย ตกมาปลายสามสิบห้าโลกาบอคือเก่าซะแล้วใจมนุษย์คนเฮาเมากิเลสกลัวตัณหามัวตัวเตลังพี่น้อง แล้วบ่มีการยับยั้งทำประเบศธรรมบทศีลปนาดอกลาลดลาหลวมมันความบุญ แล้วไปถามคุณกวงกังโอ้ยทางธรรมบ่เตียงต่อพี่น้องเอ้ยเป็นสาวมาพอบอกเพิ่นเตรียมจอทะนุงยีนซะแล้วพี่น้องนะครับเนาะ คนรักษ์ป่า Meeting ที่สองครับ วันนี้เราจะมาปลูกป่ากันนะครับ นะครับมันก็มีไม้เยอะแยะนะครับนานาพันธุ์นะที่เราเอามาลงวันนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ต้นนนทรีครับหรือว่าไม้อีล่างมันเท่านี่แหละครับ เอาลืมขุดหลุมครับเดี๋ยวผมขุดหลุมก่อนเนาะ อ่ะ มาจวดหลุมกันครับ บาทที่หนึ่งให้งาม บาทที่สองให้ต้นแข็งแรง บาทที่สามให้ได้ผล นะครับเนาะสามบาทสี่บาทลงมา
เป็นคาถาเป็นสูตรป่ะครับเนี่ย
เป็นสูตรครับเป็นสูตรเนาะครับเนาะการปลูกป่านะครับเออนี่แหละครับพี่น้องนะครับเนาะ ทำให้ดินร่วนซุยร่วนซุยอย่างนี้นะครับ ดูลักษณะการลึกของหลุมก็ดูประมาณดูเต้าประมาณนี้ครับ ฉีกถุงได้เลยครับ อ่า ตรงออกมาแล้วก็วางอย่างนี้ครับ วางลงไปครับ ดูก้นหลุมให้เป็นดินเลือดซุยด้วยนะครับแล้วก็ลงมา หาก้อนเล็กๆของดินลงไปก่อนนะครับ เอาก้อนเล็กลงไปนะครับเนาะเอา ใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ลงไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วเราก็กดให้แน่นนะครับ
เราเรื่องต้นไม้ฟังนั้นเป็นเลยครับที่มาที่ไปมันมี
มันมีหลายอย่างครับต้นไม้นะครับเนาะ เอาเงาไป มีหมอนมงเด้อละแม่นม้อยม่อนโกหังแลนตั้งกะยืนยังไม่ปลามีไม่ปีกแม่นไม่ปางไม่กลางไม่เก่ากะเหย้าสั่นคากันจันจ้ากูกะยุ้มยูไม่ดูมีเหี่ยวหมูเด้อละแม่นสองป่าน้ำลาปานามีจำปาโอ้หนอจำปีละจำปีไม่มีมีไม่เขียดนี่ละแม่นไม่ขี้ตั้งขี้กอบดงคงข้าวตามเอามีซ้ำเมาแม่นสามเมียแค่กอดกะลอยปลาลอยปลาลอยปลามีซ้ำสาเด้อละแม่นตอดตอดตอดเปียละปลาเกี่ยวคือเกี่ยวแล้วเขาขาดปาดอยู่นะคุมบงมียมยงเด้อละแม่นหากไม่ให้แหลกแกนสนมีลำปูดแม่นลำสันลำปั่นลำเป่ามีลำพูดเด้อละแม่นปองเป้าลำเก่าละไม้ก่อนลำต่อละลำสอนลำต่อละลำสอนเป็นคือ ละแม่นคือขอดขั้นซากลากเป็นสูกลูกเป็นปุ่มกระยูดงมีลำกดเด้อละแม่นเป็นละงอแงงอแงนเป็นคือสอดละแม่นคือแก่ละแงนแงนมันขุดอันขุดตุ้งเด้อละแม่นตุงติงละตุงติงละตุงติงมีงาติงเด้อละแม่นงาตายสู้ลู่ซาลายตายเส้นลายงาลมมันมา คือต้องละไปต้องอย่างยาวเดนอนางเอ้ย เออนี่แหละครับพี่น้องเนาะ เหนื่อยไหมหัวหน้า ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เนาะ เออเออใช่ใช่ เอา เอา เอานี่อีกต้นหนึ่งมา เดี๋ยวผมปลูกเองไหม
ครับผม
มามาผมปลูกเอง อันนี้ต้นอะไรครับต้นสะเดาเนาะโอ้ยสะเดาครับสะเดา สะเดา สะเดาอะไรนะ สะเดาช้าง ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ ใส่หลุมลงไปครับหลังจากที่ว่าพุดคุดไว้ให้แล้ว เราก็ใส่ลงไปเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันครับ ต้นไม้หมู่นี่สิใหญ่อีกภายในห้าปีมาเบิ่ง สุดลูกหูลูกตาเด้อพี่น้องเอา ใส่ลงไป เออ เอา นะครับติดตามเบิ่งหลายๆคนนะครับเด้อเพจคนรักป่าครับ มาเบิ่งกันครับว่ามันสิเป็นยังไงมันสิงามปานใดครับ เออ อืม เอาไปที่นี่แล้วเรา เงาเงาอาจารย์
วิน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 
แฟนจ๋าละใบหน้าสลอน แฟนจ๋าละใบหน้าสลอนใจคอยอ่อนซ้อนบ่วางเว้น หัวใจ ที่เต้นเมื่อได้เห็น หน้าเธออายก็ลม ละเลอละพี่หลงรักเธอละเมื่อเมียงมอง เห็นเชฟน้องอยากเป็นเจ้าของไอ้เนื้อทองตะคนอยากเป็นเจ้าของไอ้เนื้อทองตะคน ไผบ่สน ตามแล้วเลี้ยวซ้ายอายมักไงคนผู้ใดกะบ่คือคนเจ้า ไว้เท่ากะบ่ปานทรมาน ใจอายงามหลายกะเด้อละทายกะแม่นละคนเงี้ยนเงี้ยนละพี่แห่งอยากพอเอาเมื่อรอผู้เป็นเงิน อันนี้ก็เป็นไม้ ไม้เต็งนะครับพี่น้อง อันนี้ไม้เต็งเนาะครับเนาะ <laughs> บ่มีโต๊ดครับไม้นี่
ผมก็มักอยู่ครับเต็งๆนี่
นี่เป็นไม้เต็ง
อันเดียวก็อันเมียบเต็งอันบ่ครับนี่
<laughs> สวัสดีครับพี่เก้นะครับ
สวัสดีครับ
สมาชิก Meeting ครั้งที่สองนะครับผมนะครับเป็นไงบ้างพี่เก้วันนี้
ครับผม โอ้สนุกครับ แล้วก็เหนื่อยดี
สนุก ได้ยินเสียงเพลงเสียงแคนด้วยเนาะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
มาครั้งนี้สุดยอดไหม
ดีครับผม สนุกดีครับ แล้วก็ได้เรียนรู้หลายอย่าง
ครับครับ
ได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบ
ชอบโอ้
ครับผม ดีครับดีครับ
เราจะชอบแบบไหนเราก็เอาแบบนั้นเนาะพี่เก้เนาะ
ใช่ครับชอบครับ อย่างนี้ชอบสนุกดี
ชอบเนาะ บรรยากาศ
เปลี่ยนเปลี่ยนจากจับปากกามาจับจอบบ้างก็ดีเหมือนกัน
จับจอบโอ้
ครับผม โอเค
โอเคเลยครับโอเค
ครับครับ
เอาเอา อันนี้ไม้ไม้ไม้ยางนาหรือไม้เต็ง อยู่ที่ชีวิต
ไม้ยางนามั้งครับ ตัวนี้ไม้ยางนา
ยางนาเนาะ
ครับ
เออ
ก็ปลูกเสร็จก็กด
กดกด
กดให้มันแข็งแรงครับให้มันแน่นๆ
กดให้แน่นครับกดให้แน่น
แล้วก็หา
อ่าครับมาใส่
ดิน ลุยๆมาใส่
โอเค
สนุกดีนะวันนี้
เออสนุกสนุกไหม
สนุก
แดดก็ไม่ร้อนเนาะ
ศึกษาหาข้อมูล
ครับ
ถ้าพี่วิทย์แกเป็นผู้บริหารเนี่ยถามแกที่ความรู้สึกที่มา
เออเป็นไงจากผู้บริหารแล้วไปเป็นผู้ปลูกเองนี่เป็นไงพี่วิทย์
สนุกดีครับ
สนุกดี
ได้ข้อมูลเยอะ
ได้เยอะ
ลงมือเองทำเอง
ได้มาสัมผัสด้วย
มันก็ได้รู้เห็นปัญหาไง
ครับได้มาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะ
อืม เห็นเนื้อดิน ครับ
โอเคเลยครับครับสนุกแค่ได้เนาะ
สนุก ครับ ครับ
ทำแบบว่าใช้ชีวิตแบบคุ้มที่สุดใช่ไหมพี่วิทย์
ครับ
โอ้โห
ทำการบ้านไว้
ทำกันบ้านไปเยอะๆ
เพื่อเกษียณ
เกษียณแล้วเราก็จะได้อยู่สบายใช่ไหมวิทย์
ครับ
อ่าแล้วก็ตัวเกษียณเรามีทำ
ได้รวยๆเหมือนพี่ณมั่ง
โอเค แกไม่กล้าบอกแกไม่กล้าบอกว่ารวยนะเดี๋ยวผมจะกู้เงินแก
ได้
เอาพี่หนุ่ยว่าไงครับ อ่าเอาพี่หนุ่ยเอาอธิบายเรื่องการปลูกหน่อยพี่หนุ่ยวันนี้มา Meeting ครั้งที่สองนี่เป็นไงพี่หนุ่ย
โอ้รู้สึกดีมากครับ
ครับ
บรรยากาศก็เป็นใจแดดร่มลมตก
เป็นใจ
มีลมโชยมาด้วยครับ
มี มีเสียงพิณด้วยเนาะ
มีเสียงพิณกล่อมอยู่ตลอดครับ
เออ
อ่า มีคนร้องเพลง มีเสียงพิณกล่อม
เอาอย่างนี้หน้ามาอีกเนาะ
นามาอีกรอบครับ <laughs>
หน้ามาอีกแล้ว เอาเอาเอาสนุกสนุกอ่าดาราโมปินาเนี่ย
โมปีขแม่พี่
โมปีขแม่จำมีนาเนี่ยภูมิจำมีนานะ
โอ้ยจำมาวิตแก
โอ้เขาบอกว่าเขามาจากประเทศเขมรเขมรนะผู้ไทยไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไร
ไม่แล้วแล้วพี่จะไปสำเนียงนั้นทำไม
เอ้าเหรอ โอ้ยเนาะ ห้ากินหัว เอาห้าสี่สามสองหนึ่ง อ่าดาราโมปินา
เออขแม่พี่
อ่าเขาบอกว่าเขามาจากกัมพูชาอ่าโมเทกาเว้ย
โม ดด
โมดด
ดខ្ជុងហើយនឹងដាំកូនឈើឲ្យតកែพี่
อ๋อเขาบอกว่าเขามาปลูกป่าโกนเชอให้แกโอ้เท่าแกไม่ใช่ตะแก
แกก็มาแล้ว
เอาอะไร <laughs> อ่าเขาบอกว่าเขามาปลูกป่าให้เท่าแก อ่าเท่าแกอ้อยประมาณมันแค่ประมาณบ้านอ่ะ
อ๋อยังไงพี่
ยังไง
ครับ
อ๋ออ้อยอ้อย
อ้อย
รายวันทำงานแบบให้เป็นรายวันรายวันนะครับไม่ใช่มารายเดือนนะครับ อ่า เมียเมียเมียนเมียนประไดเมียนเมียนเมียนประป้วนนะ
เมียนนะพี่
เมียนโกนนะ
โกนซ้ำพี่
โอ้เขาบอกว่า เขาบอกว่ามีเมียหนึ่งลูกสามไม่ใช่เมียสามลูกหนึ่งครับ
กองที่ท่านเห็นนี่คือใบอ้อยนะครับใบอ้อยล้วนๆนะครับแล้วก็เราก็ใส่ขี้วัวผสมแล้วก็ ราดจุลินทรีย์แล้วก็ยูเรียนะครับทิ้งไว้แล้วก็กลับกอง นะครับ ก็จะสังเกตว่า ข้างในเริ่มย่อยถ้าเรากลับกองอีกสักสองรอบนี่ก็จะกลายเป็นดินทั้งหมดเลยนะครับ เป็นดินคุณภาพด้วย
ทำมาจากใบอ้อย
ครับ
กับขี้งัว แล้วแล้วยังยังยังปลาอ้อยนี่หัวหน้าเราเอาเราตัดลักๆเขามาทำมาได้ไหม
เห็นรักเขาเลย ผมขอ
ขอ
จริงๆผมขอเขาทำหนึ่งไร่นะครับผมจะพิสูจน์ว่า หนึ่งไร่ที่เขาทำผมถามเขาดูว่าปีที่แล้ว อ้อยตันละเจ็ดร้อยห้าสิบ เขาได้ประมาณสิบตันต่อไร่ นั่นหมายความว่าเขาเขาขายไปได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ เจ็ดพันห้าร้อย หัก ค่าอะไรบ้างค่าปุ๋ยค่าปลูกค่าตัดค่าเข็นเหลือเท่าไหร่ เหลือสี่ร้อยเหลือสี่ร้อยต่อตันต่อไร่เอ่อ ต่อ ต่อตัน หนึ่งไร่ก็เหลือ สี่พัน ต่อปี ใช่ไหม สี่พันต่อปีถ้าเกิดเอาเราเอาแค่ใบอ้อยมาทำนะครับ ตันละหมื่น
ซื้อเขา
เราทำเนี่ยตันละหมื่น
ทำเอง
เลือกเอาว่าจะขายโรงงานหรือเราจะทำเอง
อย่างต้นข้าวโพดที่เขาที่เขาหักและตัดแล้วเนี่ย
ครับ
ทำนะเนี่ย
อินทรีย์วัตถุอย่างดีครับ
ได้ไงตรงนั้นน่ะขอเขายังซื้อยังไม่ขอ
เขายังไม่ตัดเลย เขายังไม่หัก
เขา
จริงๆเขาใช้รถมันก็จะ มันก็จะย่อยไป
ย่อยสลาย
ย่อยไป
ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาทำเป็น ก็สามารถที่จะเป็นเงินมหาศาลครับ แค่ต้นอ้อยได้มากกว่า
ต้นข้าวโพดได้มากกว่าต้นอ้อย
เอ้ยต้นต้นต้นข้าวโพดได้มากกว่าฝัก คือปีนี้ผมจะทำโครงการ อ้อยหนึ่งไร่หนึ่งแสนบาทอ่าแล้วมาดูกันว่า
เออดูแล้วว่าเป็นไง
ว่าคนละป่าจะทำยังไงนะครับ
น้ำอ้อยขาย
ถ้า
ไม่รู้นะ
ถ้าผมทำแบบนี้ได้สำเร็จ พี่มี ไร่อยู่ร้อยละทำอ้อยอยู่กี่ไร่ครับ
ประมาณห้าไร่อ่ะห้าไร่อ่า
ห้าไร่ พี่ทำเหลือทำแค่หนึ่งไร่
แล้วสี่ไร่ปล่อย
เหลือสี่ไร่ปลูกป่าให้ผมได้ไหม
ว่างเปล่าเลย <laughs> หรือปลูกป่า
ปลูกป่าให้ผมได้ไหม
อ่า
อ่า
อืม
เออใช่ใช่ใช่
อืม
อีกสี่ไร่ไม่ต้องไปปลูกอ้อยก็ได้
ผมต้องการพื้นที่ปลูกป่าผมก็ต้องช่วยเหลือชาวบ้านให้ทำหนึ่งไร่แล้วได้มากกว่าคนที่ทำร้อยไร่
ทดทด ทดพื้นที่ลงมาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
อยากให้
เหนื่อยน้อย
ป่ามันเกิดเยอะ
ทำให้น้อยแต่รายได้เยอะ
อืม
ๆลงทุนก็น้อย ลงทุนก็น้อยใช่ไหมหลายคนบอกว่าโม้หรือเปล่า ผมอาจจะโม้นะ
ไม่ได้โม้
แต่ว่าขอพิสูจน์หนึ่งปีปีนี้นะครับ ขอขอให้ติดตามคลิปผม ว่าอ้อยหนึ่งไร่ผมจะได้หนึ่งแสนหนึ่งแสนไหมถ้ามันไม่ได้หนึ่งแสนมันเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไร่เท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นก็ยังดีกว่า
ห้าหมื่น ก็ได้มากกว่าปลูกอ้อยไร่หนึ่งเหมือนกัน
ก็ยังดีกว่านะครับ เพราะว่า ดูแล้วเขาเหลือประมาณ โอเคอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลเปอร์เซ็นต์ไม่ตัดอ้อยอาจจะเหลือ
อ่า จะมีค่าความหวาน
ห้าหกพัน ต่อไร่ ต่อปี นะครับ
โอเค
ครับเดี๋ยวมาคอยดูกัน ก็พิสูจน์แล้วว่า อ้อยยี่สิบไร่นี้ ผมไม่เผาใบ นี่ทำเงิน
จะมาทำอย่างนี้
ทำเงินหลักล้านนะครับเฉพาะใบอ้อยที่ผมทำ ที่ที่กองไว้ แต่ชาวบ้าน เผาทิ้ง นะครับเผาทิ้งไม่มีค่าเลยนะครับ ทำลายระบบ ทำลายเป็นหิมะเป็นหิมะดำร่วงตามหมู่บ้านเขาว่าเอาอีกนะครับแต่วันนี้
อือฮึ
แค่ไม่เผา ก็เกิดรายได้ละ
Meeting คนรักป่าครั้งที่สอง
คนรักป่า